สวัสดีลูกค้าบอยรถบ้านค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ออดด้วยนะคะวันนี้รับรถโตโยต้ายาริสนะคะ
ครับ
สีดำวันนี้เลิกดีเนาะพี่
ครับ
เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่ออดกันดีกว่าว่าวันนี้รับรถโตโยต้ายาริสรถสวยถูกใจไหม แล้วการบริการที่บอยรถบ้านเนี่ยดี perfect อย่างที่เรารีวิวหรือเปล่านะคะ ที่สำคัญคันนี้แอบกระซิบบอกเลยว่า เป็นรถที่ขายให้พี่ออดในราคาพิเศษจริงๆ เพราะว่าคันนี้รถพิเศษไปนะคะ 30,000 กว่าบาท เพราะว่าเป็นลูกค้าเก่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาถามความประทับใจของลูกค้ากันค่ะ
ครับ
พี่ออดเป็นไงบ้างคะ ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
ค่ะ การบริการของที่ร้านดีไหมคะ
ดีมากครับ
แล้วเรื่องไฟแนนซ์เรื่องอะไรพวกนี้ง่ายไหมพี่
ก็ง่ายโอเคครับ
ค่ะ ไปจัดให้ที่บ้านเลยเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้ค่ะใช่ ใครที่อยากได้รถสวยแบบพี่ออดนะคะ แล้วก็บริการดีทั้งก่อนขายและหลังขายนะคะ เชิญได้เลยค่ะที่บอยรถบ้านนะคะ เพราะว่าเราการันตีให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ รถสวยคุณภาพดีบริการดีนะคะ ฝากบอยรถบ้านไว้ด้วย แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ออดมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ